สวัสดีค่ะ มาดูตลาดนะคะแม่ดามาก็จนเขาเลิกแล้วเนาะเขาเก็บหมดแล้วตลาดนะคะ อยากจะมาดูต้นไม้นะคะ ต้นพริกต้น ตั้งใจว่าจะมาดูต้นผักหวานนะคะ ตลาดเขาเลิกแล้วเนาะ ต้นทุเรียนต้นจักบาทค่ะนี่
ต้นละสามร้อยห้าสิบครับ
ราคือแพงแท้
ต้นน้อยเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว ต้นละร้อยห้าสิบเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
เนาะเหลือแต่ต้นใหญ่
ครับเหลือแต่ต้นใหญ่
โอ้ยอยากได้จังเลยนะ กำลังแตกยอดขึ้นมา อุบๆอ้วนๆเลย ทุเรียนพันธุ์เพนเลยคะนี่
หมอนทองครับตัวนี้
หมอนทองเนาะ
ครับหมอนทอง
สนใจแต่ทุเรียนนี่แหละผักตั้งใจว่าจะเอามาพักมาเอาผักหวาน ต้นยางนาก็มีขายเนาะต้นจักบาทคะนี่
ต้นละยี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อ ใหญ่ไว้ได้นี่ต้นอันนี้เนาะ
ครับงานวัน
ต้นยางนาปลูกเห็ดละโงก ซื้อต้นยางนาไปปลูกแล้วก็ซื้อเห็ดไปปลูกด้วยนะคะ
ครับเพื่อให้ลงพร้อม
แมนเขาหยอดใส่หรือเปล่าคะ
ครับหยอดไปแล้ว
อ๋อไปปลูกแล้วมันก็จะเกิดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ต้นละยี่สิบห้าบาท เอาไปปลูกตรงไหนดีเนาะ ถ้าเรามีพื้นที่เนาะ ต้นมะม่วงก็ต้นใหญ่พร้อมปลูกพร้อม กินเลยนะนี่ ต้นมะม่วงก็สวย สนใจทุเรียน ซื้อทุเรียนไปปลูกสักต้นก่อนลดได้บ่คะ
สามต้นพันครับ สามต้นพันหนึ่ง
สามต้นพันแต่ว่าตังไม่พอ
ละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยเนาะ
สามร้อยสามร้อย เลือกเลยครับ
แต่อยากได้ต้นเล็กแต่ว่ามัน เข้าไปเข้าไปหมดแล้วเนาะ เอาต้นเดียวนี่แหละค่ะ
ครับ
ซื้อต้นทุเรียนนะคะไปปลูกไว้ เดี๋ยวแม่ดาก็จะปลูก อันนี้ปลูกที่บ้านก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าไปจำปาดงนะก็จะปลูกไว้ที่จำปาดงสักหนึ่งต้นนะคะ ทุเรียนเนาะ ที่จำปาดงแม่ดาว่าเหมาะนะคะปลูกทุเรียน ทับทิมนี้ทับทิมถุงจักบาทคะ
ถุงละสี่สิบบาทครับ
ถุงละสี่สิบบาท
ทับทิมถุงละสี่สิบบาท
ทับทิมนะปลูก โอ้
ลูกใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่บ่อันนี้นะ
ครับลูกใหญ่ ข้างในเป็นสีแดง
ทับทิมก็ปลูกง่ายอยู่นะ
บ้านเป็นล่ม
มางานขาวดำของป้านะคะ ตามประเพณีเนาะ แม่ดาก็มาจุดธูปแล้วนะคะ ขอขมาป้าอโหสิกรรม ตอนนี้ก็ช่วยกันติดหอหอผึ้งนะคะ หอผึ้งหรือว่าปราสาทผึ้งนะคะ ก็จะประดับด้วย ของของอยู่ของกินของใช้นะคะ ข้างในก็จะมี พวกของใช้เครื่องนุ่งห่มนะคะ แล้วก็ประดับด้วย ดอกผึ้งนะคะ หลังคา อันนี้คือแผนกนะคะ แผนก เสียบขมิ้นนะคะ ขมิ้นใส่กับดอกผึ้งนะคะ ก็จะทำเป็นแผนกแผนกเนาะ ช่วยกันนะคะ
คือคือมีเอาเอส
แผนกนะคะ เริ่มต้นก็คือ ขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้งเอามา ใส่น้ำร้อนนะคะ แต่ก็อยู่ในขันนะคะ ขี้ผึ้งพอโดนความร้อนมันก็จะละลายเป็นน้ำเหมือนน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาลูกส้มโอเล็กๆนะคะ ที่เขาทำ แล้วก็จะเอาไป ซุปกับน้ำเย็นนะคะ แล้วมันก็จะออกมานะคะ
ตอนนี้ไปประถามอัน
ซุปใส่น้ำเย็นแล้วมันก็จะหลุดออกมานะคะ
อัน
ก็จะหลุดออกมา อันไหนไม่สวยก็ไม่เอานะคะ ก็เอาคืนลงไปที่เดิมนะคะ
แม่
คืนลงไปที่เดิม อันไหนมันสวยก็เอา
อันประธานจะร้องอัน
เป็นดอกนะคะนี่
คน
อันนี้คือดอกผึ้งนะคะ อันนี้คือเขาทำขี้ผึ้งแท้ๆนะคะ หอมนะคะ ขี้ผึ้งแท้ๆ
มามีดนะ
แผนก ทำดอกผึ้งนะคะ ดอกผึ้งแท้แล้วก็ขมิ้นแท้นะคะ ขมิ้นแท้ ขมิ้นหอมนะคะ แล้วก็อันนี้คือแผนก ประดับนะคะ ประดับด้วยดอกผึ้ง
ต้องได้มัดแล้วเหรออันนี้เสื้อแล้ววะ
ที่เขาเรียกว่าหอผึ้งนั่นแหละค่ะ ก็จะมีดอกผึ้งนะคะ
มามามา นี่ก็เป็น มัดพอมันอยู่นี่นะ มัดมังกลางรถบ่เฮ้ย เออมัดรวมจะเดียวรถแหละ มันมัดพอตัวเดียวนี่บ่เฮ้ย ว่าอามึงเริ่ม
หอมทั้งขมิ้นแล้วก็หอมทั้งดอกผึ้งนะคะ
เอากับเจ้าพัดห้างมันก็ห้าง บอกเพลง
รอบๆนะคะ ก็จะมีนี่
ห้างมันก็อยู่น้ำเฮาดอก
ของใช้ของกินนะคะ เครื่องนุ่งห่มนะคะ จะอยู่ข้างในนะคะ
กาบโกยห้างบ่ มันแห้ว มีทันได้เหี่ยวละถ้ามัน
อันนี้ก็คือกาบกล้วยนะคะ
มันเขาเอ็ดอันนี้เขาเอ็ดผู้จะดอกเฮ้ยเนี่ยไปบีบมันแล้วว่าเขาบีบเรานี่กันนี่
เฮ้ยเฮากระแถมเสื้อน้ำมันนี่น้ำมันนี่
<laughs> วะเตะนิ้วเขาก็เอ็นอู้เตะกันเลย
มาค่ะ
มันมันหาอันนี้เด้
เราก็จะเสียบใส่
เดี๋ยวพอละ เน็บเสื้อแถวนี้มันเอา เน็บเสื้อแถวนี้นี่นี่ทางมันนี่
คือเขาเขาทำไว้ให้แล้วเนาะ
เน็บเลย ที่เสียงก็ไหลเนาะ
เอาห่างๆมาเฮ้ย
เออ
เอาห่างๆอย่ามันมีพอเนาะ
หลอกแล้ว
มันกล้าพูดใหญ่พูด
ตัวนี้น่ะ
บอย ห้องนั้นอยู่หลังตู้นะก็เขาปาดไว้หลายอยู่ได้
จ้าเขาจูบนี่เนี่ยเบ้า เขาละหายเฮาเขาเอ็ดอยู่เป๊ะ
สมมติว่ามันมีพ่อแล้วเขา พ่อเรา
ถ้าจะทำให้มันสวยนะคะ ก็นี่ทำเป็นลวดลายนะคะทำเป็นลวดลายเนาะ พอเสร็จแล้วก็จะเอามาเสียบกับ เสียบกับขมิ้นนะคะ
นี่บอก
ประดับ ประดับดอกผึ้งนะคะ สวยนั่นเนี่ย
อันนี้นะมันไม่อ้อบอกเอาตัวนี้น่ะเอาเสื้อกับอันนี้มันพี่แล้วมัดเอา เสื้อกับลักมันนี่
ก็จะมีเสียบเงินสองฝั่งนะคะ ฝั่งทางโน้นแล้วก็ฝั่งทางนี้นะคะ
ตัวนี้นะไม่มัดก็ได้เพราะว่ามันได้เสื้อมัดอันนี้มันแล้ว
ดูสิเห็นขี่รถก็อยากไปด้วยรีบขึ้นรถทันทีเลย ลูฟี่เอ้ยอยากไปไหนฮะ จะไปไหนแม่ แม่ไม่ได้ไปไหนเลย เจ้ากันนอนลงไปลงไป แม่ไม่ได้ไปไร่ไปนานะนี่ลงเร็วเร็วเร็วลงไปลง ไปลงไป ลงไปไปเร็ว แม่จะไปงานมันหนาวเลยมากลับมาใส่เสื้อผ้า อ้าวทำไมมันติดเก ไปไม่ได้ ไปลงไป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 ลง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 ไปลงไป ลงไป ลงไป ลงไปเร็วเร็ว <laughs> ไปลงไปลงไปลงไปไป โอ้ยหนอ อยากไปน้ำเห็ดเพอเดี๋ยวนี้นะเฮ้อ โอ้ย ดูสิรถไปไม่ได้แล้วนี่ เห็นไหมรถไปไม่ได้แล้วนี่เห็นไหม ลมก็หนาวลมเย็น เฮ้ย อยากจะไปด้วยอะอะ มาถึงบ้านคุณยายแล้ว
มาจะหมด
มาครับเป็นอะไร ลูกได้แล้วบ่
เออ
ได้เพลโหดผักหวาน
ไอ้ยโหด
ฮะ
มันดอกอะไรนี่แต่ว่า
มันดอกอะไรเป็นดอกตัวแม่เป็นผักหวานตัวแม่นะมันเป็นมาก
นะ เออ
กินแล้วบ่ข้าวนะ
เรา
หนาวบ่
เออ
เป็นอะไรเมื่อคืนนี่นะ
นี่เขานี่นอนตื่น
ฮะ
ก็หาวก็ตื่นเลยนะ
นอนหากระตื่น
เออ
นี่เมื่อคืนที่ว่าแน่นนะอกหายใจไม่ออกเลยไม่เป็นอะไร
เออให้แน่เลย
ดีแล้วบ่
เออให้แน่
เนี่ยขึ้นหลายเด้อ
เออ
เนี่ยขึ้นหลาย
บ่
เออ อาบน้ำ ลมหนาวแต่มันนี้นะ
มันแล้วกู
ลมหนาวลมหนาว
ยับ
นั่นนั่นนั่นมันละล้มแล้วนะ มันละล้มแล้วนะเนี่ยย้างไปย้างมาละมันละล้มแล้ว
อ๋อนั่นแหละ มีมีมีมัน จะเป็นแล้วเป็นไหนนี่
เอ๋อนั่นแล้วมันจะเป็นวิ่งแล้วเป็นมันจะวิ่งแล้ววิ่งแล้วมันละล้มนะนะล้มสมัยเสตาะนั่นนะ
หาค่อยละเยอะโคตร
เนี่ยมาโหดมันผักหวานนะ
ครบดอกนี่ เพราะมันอ้ออันนี้ทำมันอ้อ
เย็ดเพอดำอันนี้นะ จะตั้งเพอนี่นะ
จักเขาแล้วเฮ้ย ตังมันเกิดของเก็บแขนค่อยมา
บ่ ไปเพออีนางหึ
ระบานอีนาง
ไปเพออีละ
เอาเฮ้ยอีนางเถอะระบาน ซื้อที่ดินแล้วก็ไปอยู่กับบ้านโกโก้พุ่นเดียวว่า
กินข้าวแล้วบ่ลูก
อยู่โถนี่พนัก
ป่านมันได้หลายโกกนี่
พริกบ่
คนไปซื้อน่ะไปปลูกอยู่ไห้ไปเบิ่งเอา
งามบ่
ว้าย ที่ก็ฮอดเพลอแล้วเป็นมาดกสิมา
บ่
ปลูกมันก็ดีซะพอ
อีละอีละดิ